ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์สไตล์เดสติเนชันระดับโลกใจกลางเมืองนะคะร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร และพันธมิตรภาคเอกชน ตอกย้ำ World Best Festive Destination นะคะสร้างปรากฏการณ์อาร์ตทอยระดับโลก พร้อมเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะคะอาร์ตทอย 40 เมตร สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในงานนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ XJP Toy Gallery Present Merry Ville 2025 สัญลักษณ์หนึ่งเดียวแห่งการเริ่มต้นของการฉลองคริสต์มาส โดยได้ผนึกกำลังร่วมกับ JP Toy Gallery นะคะและ TTE นำ 11 ศิลปินนะคะมาสร้างสรรค์อาร์ตทอย 23 คาแรคเตอร์กว่า 56 ตัว ภายใต้ธีมนะคะ Xmas Edition ตกแต่งทั่วศูนย์การค้า พร้อมด้วยเซอร์ไพรส์ระดับโลกนะคะกับการเปิดตัวกล่อง Secret ABIGAIL ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้อง Abigail นะคะลูกสาวของคุณชมพู่อารยา ที่ได้มา collab ร่วมกับเจสสิก้านะคะและร่วมกับแบรนด์ชั้นนำเนรมิตพื้นที่ให้กลายเป็นหมู่บ้านนะคะ Merry Ville 12 โซนสุดอลังการ เพื่อผลักดันให้ไทยนะคะเป็น World Class Destination ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะได้รับเกียรติจากดร.ณัฐกิจนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบมจ.เซ็นทรัลพัฒนา และคุณวรรยานะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.เซ็นทรัลพัฒนา พร้อมด้วยคุณฐาปณีนะคะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะทางเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนก็มีความยินดีนะคะ เราเปิดนะคะต้นคริสต์มาสอาร์ตทอยนะคะแห่งแรกของโลกเลย แล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมกันเปิดต้นคริสต์มาสทั่วประเทศอีก 42 สาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
สำหรับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ร่วมกับเซ็นทรัลพัฒนาตอบโจทย์ในส่วนของนโยบายรัฐบาล Thailand Winter Festival ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดต้นคริสต์มาสแรกสำหรับการเปิดตัวงานเฉลิมฉลองเทศกาลที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่นะคะและที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าครั้งนี้เป็นการเปิดตัวคริสต์มาสอาร์ตทอยเป็นที่แรกถือว่าเป็นหนึ่งใน must see ที่จะต้องมาในช่วงวันเทศกาลปีใหม่นะคะและที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เราได้มีการขยายพื้นที่ในส่วนความร่วมมือกับเซ็นทรัลพัฒนาไปอีก 42 สาขารวมถึงทั้ง 11 อัตลักษณ์ ต้นคริสต์มาสที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการกระจายตัวทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองน่าเที่ยวตรงนี้เองเนี่ยนะคะในช่วง 2 เดือนสุดท้ายเราก็คิดว่าเป้าหมายที่ทางรัฐบาลหรือแม้แต่กระทั่งทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องการที่จะปักหมุดหมายให้ประเทศไทยและในทุกๆเมืองเนี่ยเป็นเมืองน่าเที่ยวที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสและก็ตอบโจทย์ในส่วนของรายได้และก็จำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้เองเราก็ได้รับข่าวดีนะคะว่าประเทศไทยกรุงเทพมหานครได้ถูกโหวตให้เป็น Best Destination สำหรับปี 2025 โดยนิตยสารชื่อดัง ซึ่งว่ามีอิทธิพลในส่วนของ นักท่องเที่ยวนะคะก็คือ Travel and Leisure อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานเทศกาลที่จะตอบโจทย์ในสิ่งที่เราได้รับมาค่ะ
กรุงเทพมหานครพร้อมต้อนรับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มา พบความสุขที่นี่มาใช้ความสุขที่นี่ แล้วมาท่องเที่ยวที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือทางกรุงเทพมหานคร และจริง ๆ แล้วอีก ถึง ทุกๆจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศไทย เพราะเซ็นทรัลพัฒนาเรานอกจากเราเปิดต้นคริสต์มาสที่นี่นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้ว เรายังเปิดต้นคริสต์มาสทั่วประเทศไทยอีก 42 สาขา 20 จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ทางท่านผู้ว่านะคะก็ได้เรียนแล้วนะคะว่าเรามีต้นคริสต์มาสเป็นอัตลักษณ์นะคะของท้องถิ่น เช่นที่สมุทรสาครนะคะ เราจะเป็นต้นคริสต์มาสเกลือนะคะ ที่ขอนแก่นจะเป็นต้นคริสต์มาสผ้าไหมนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นที่โคราชก็จะเป็นต้นคริสต์มาสของด่านเกวียนนะคะ เหล่านี้ก็อยากจะให้ทุกๆคนออกมาร่วมกันสัมผัสต้นคริสต์มาสของเราทั่วๆประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้เราก็ต้องการเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะร่วมกันเฉลิมฉลองThailand Winter Festival ซึ่งจะจัดในทุกๆพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครและในอีกหลาย ๆ เมืองนะคะในหลาย ๆ กิจกรรมเชิญชวนค่ะ ประสบการณ์ที่นี่อยากจะให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะที่นี่ Amazing Thailand Your Story Never End ค่ะ
ไฮไลท์สำคัญของ Christmas Decoration ตรงนี้นะครับ เป็น World First Art Toy Decoration ในโลกนี้นะครับ แล้วก็สำคัญคือเราเป็นการ launch นะฮะตัวน้องเกลนะฮะ น้องเกลเนี่ยก็คือน้อง ABIGAIL ลูกของคุณชมพู่เนี่ยจะมีcharacter ตัวใหม่นะฮะล่าสุดที่อยู่บน ขวามือของเรานี้นะฮะ อันนี้คือinnovation ใหม่ที่เราต้องการที่จะดึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ เรามี 11 ศิลปินนะฮะ 23 character นะฮะ แล้วก็ประดับประดาด้วย 50 กว่าตุ๊กตาเนี่ยทั่วลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะมาถ่ายรูปกันรวมถึงว่ามีหิมะตกมาให้ท่านถ่ายรูปด้วยนะฮะ ก็สิ้นปีนี้นะฮะอยากให้เชิญชวนมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เพื่อมาดู the first นะฮะ toy decoration ในโลกนี้นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับศิลปินนี่จะมีcurator นะฮะเป็นคนเลือกนะฮะก็คือคุณจิ๊บที่ทำ Toy Expo เนี่ยเป็นคนติดต่อศิลปินมานะฮะก็จะเป็นศิลปินที่ยากมากที่จะเอา 11 ศิลปินนี่มาทำงานร่วมกัน แล้วก็มา display ที่นี่นะฮะเป็นครั้งแรกในโลกนี้ครับ เป็น celebration นะฮะ celebration Christmas แล้วก็เอา character ของศิลปินแต่ละคนนี่มาโชว์ที่นี่นะครับ ตัว decoration ที่เป็น art toy เนี่ยนะฮะก็เปิดตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่1เนี่ยฮะจนถึงวันที่ 5 มกราคมเนี่ยฮะทุกท่านมาได้แล้วก็จะมีบูธนะฮะที่เราเอาคอนเซปต์ของ Santa Village เนี่ยมาตั้งที่นี่นะฮะทุกท่านก็ได้สัมผัสกับทั้งบูธ Santa Village Art Toy แล้วก็หิมะของจริงได้ที่ Central World ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวนะคะได้ที่เว็บไซต์ของทางเซ็นทรัลพัฒนาได้เลยนะคะ